thairath เชียร์ไทยแลนด์
ดูยกน้ำหนักนะครับในรุ่นที่เรามีความหวังนะครับ ลุ้นเหรียญรางวัลที่ห้าจากน้องปุ๊กลุก ศิริภุช กุลน้อยหรือว่ารัติการกุลน้อยเดิมซึ่งก่อนหน้าจะไปก็มีข่าวดีคือเธอได้ที่สี่ครั้งที่แล้วนะครับที่ลอนดอนนะครับสหราชอาณาจักรแต่ว่าสุดท้ายเธอถูกปรับขึ้นมาได้ที่สาม
ครับ เพราะว่าคนที่ได้เหรียญทองแดงในสี่ สิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
โดนปรับเพราะว่าโดนแบนในเรื่องของสารกระตุ้น
ใช่ครั้งนี้มาก็ดูจะมีข่าวดีก่อนมาแต่สุดท้ายนะครับก็เธอทำไม่สำเร็จนะครับมาพลาดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่า
อ่า
คนที่ได้เหรียญในครั้งนี้นะครับก็คือจีนทำลายสถิติโลกนะครับแล้วก็สถิติโอลิมปิกในท่า clean and jerk แล้วก็น้ำหนักรวมก็คือโอลิมปิก total ยกได้หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลกรัม แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับน้ำหนักรวมก็สองร้อยหกสิบสองกิโลกรัมตามลำดับนะครับ
ครับ
เหรียญเงินผู้ชนะเหรียญเงินในเกาหลีเหนือคิมเฮียวโช
ใช่
ยกได้สองร้อยสี่สิบแปดกิโลกรัมแล้วก็เหรียญทองแดงคาริน่าการิเชวาจากคาซัคสถานนะครับยกได้สองร้อยสี่สิบสามกิโลกรัมครับ
ไปดูสถิติของ ปุ๊กลุกกันหน่อยศิริภุชนะครับเธอยกท่า snatch ได้หนึ่งร้อยแปดกิโลกรัมครับรั้งอันดับสามของกลุ่มนั้นครับแต่ที่พลาดท่าไปเนี่ยก็คือการยกไม่ผ่านทั้งสามครั้งในท่า Clean and Jerk นะครับที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลกรัมทำให้ไม่มีสถิติในท่านี้นะครับ โอ้โหก็น่าเสียดายไปพอไม่มีสถิติ
น้ำหนักรวมก็เลยกลายเป็นแค่หนึ่งร้อยแปดกิโลกรัม
ใช่ก็เลยพลาดที่จะลุ้นเหรียญไปนะครับ ไม่เป็นไรไปรุ่นรุ่นอื่นยังมีต่อ แล้วก็ให้กำลังใจเธอกันต่อด้วย
สมัยหน้า สมัยหน้ายังมาได้เพราะว่าอายุเพียงแค่ยี่สิบสามเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
อีกสี่ปีเนี่ยก็อายุยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดโอ้ยังเหลือเวลาเยอะเลยครับ
อ่ะส่วนในรุ่น หกสิบเก้ากิโลกรัมชายนะครับเมื่อวานนี้มีแข่งขันกันแล้วก็นักกีฬาไทยลงแข่งขันด้วยก็คือเจ้าปามไตรรัตน์บุญสุขนะครับเป็นจอมพลังจากจังหวัดเชียงใหม่ครับลงแข่งขันในกลุ่ม บี นะครับทำสถิติรวมได้สามร้อยสิบหกกิโลกรัมรั้งอันดับที่สี่ของกลุ่มนะครับ
ขณะที่บรรยากาศ